สวัสดีจ้าพี่น้องพ้อกันอีกแล้วจ้ากับช่องจันจิรา channel อย่าลืมนะคะฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามแล้วก็กดกระดิ่งนะคะเพื่อติดตามยายจันคลิปต่อไปมื้อนี้เฮาสิมาแกงร่อนพี่น้องแกงปลากระป๋องพี่น้องใส่เส้นเอิ้นภาษาไทยเพิ่นเอิ้นจังไดเพิ่นเอิ้นแกงร่อนพี่น้องอันนี้คือเส้นนะคะ เส้นเฮามาใส่น้ำ นะคะพี่น้อง ใส่น้ำให้นิ่มใส่ผักอีตู ดอกหอมพี่น้องใส่ดอกหอมแทนต้นหอม ใส่ปลาร้าขาดบ่ได้จ้า แล้วก็ชูรส ผงนัวรสดีพี่น้อง ปลากระป๋องแกงเอาถ้วยเดียวก็พอพี่น้อง กินข้าวเดียว ตั้งน้ำแล้วนะคะอันนี้คือยายจำบ่ได้ไทยเบิ่งที่แรก ตำหอมแดงกระเทียมตะไคร้นะคะ ตั้งน้ำให้เดือดแล้ว แกงปลากระป๋องนี่ แป๊บเดียวพี่น้อง แป๊บเดียวอีหลี เฮาปรุงรสไปเลยพี่น้อง ใส่ไปเลยพี่น้อง น้ำปลาร้า จั่ว พอหานาทีก็แล้วดอกพี่น้อง แกงปลากระป๋อง จักสิเฮ็ดหยังกินพี่น้องเอ้ยก็เลยเห็นปลากระป๋องบ่ได้ออกตลาดมื้อนี้มันมีในตู้เย็นมีต้นหอมมีหยัง มะขามเปียกจักหน่อยหนึ่งพี่น้อง แกงให้พ่อใหญ่เราจะไปเฮ็ดงานพี่น้อง แนมเห็นบ่คะพี่น้อง ไกลบ่คะ ไกลบ่คะ เห็นอยู่ดอกเนาะมื้อนี้แกงใส่หม้อ ทุกมื้อใส่กระทะพี่น้องมื้อนี้แกงใส่หม้อมันบ่หลาย แกงเอาถ้วยเดียว เดือดแล้วพี่น้อง เฮาปรุงแล้วนะพี่น้อง ใส่น้ำปลาร้าใส่ใบมะกรูดนะคะ ใบมะกรูด มันเดือดแล้วพี่น้อง แกงแป๊บแป๊บเดียวมันกันแล้วนะพี่น้อง เดือดพุ่งๆแล้วพี่น้องเอ้ย มันก็ใส่พร้อมกันเลยเด้อพี่น้อง ใส่ปลากระป๋อง อาหารหากินง่ายๆพี่น้องซื้อมาติดครัวติดบ้านได้ กินง่ายๆ เสร็จลงไปเลยพี่น้อง แกงร่อน แป๊บเดียว แป๊บเดียวเรียบร้อยพี่น้อง รสชาติพอดีเป๊ะเลยพี่น้อง ใส่ต้นหอมลงไปเลยพี่น้อง เพราะว่าเฮาเสื่อมเอาไว้โดนบ่ได้ เส้นมันจะอืดพี่น้อง ใส่ลงไปเลย ใส่ลงไปเลย แค่นี้พี่น้องเรียบร้อย อาหารเย็นเรียบร้อยพี่น้อง เรียบร้อยแล้วพี่น้อง อาจารย์จะตักให้พี่น้องเบิ่งนะคะ พร้อมเสิร์ฟค่ะ พร้อมเสิร์ฟ โอ้ยพี่น้องเป็นตาแซ่บแท้ เป็นตาแซ่บแท้ หอมพี่น้อง หอมผักอีตู่ มีลูกโดดพร้อม โอ้ยเป็นตาแซ่บให้พี่น้อง มันบ่เข้าถ้วยพี่น้อง โอ้ย เป็นตาแซ่บบ่จ้า แกงร่อนพี่น้องแกงร่อน มากินนำกันเลยจ้า